วันที่ 24 กุมภาพันธ์ 2513 โรงพยาบาลท่าช้างก่อกำเนิดขึ้น โดยเป็นสถานีอนามัยชั้นหนึ่ง โดยพระครูศรีพรหมโสภิต หลวงพ่อแพร มีเนื้อที่ 19 ไร่ 1 งาน 4 ตารางวาตั้งอยู่ 76/5 หมู่ 5 ตำบลโพประจักษ์ อำเภอท่าช้าง จังหวัดสิงห์บุรี รับผิดชอบดูแลประชากรกว่า 14,000 คน และมีวิสัยทัศน์เป็นโรงพยาบาลชุมชนที่มีคุณภาพ ประชาชนมีสุขภาวะที่ดี ภาคีเข้มแข็ง และมีการพัฒนาที่ยกระดับคุณภาพตามกระทรวงสาธารณสุข ที่มุ่งหวังให้ประชาชนได้รับการบริการสุขภาพที่ดีมีคุณภาพ และทันสมัย จึงได้มีการพัฒนาโครงสร้างและบริการแผนกต่างๆ อาทิการพัฒนาผู้ป่วยในและผู้ป่วยนอก ให้มีความสะดวกสะอาด และเพียงพอต่อผู้มารับบริการ เรามุ่งเน้นในการพัฒนาทุกมิติ โดยการปรับโฉม การให้บริการด่านหน้าเป็น Smart OPD และ Smart ER ทันสมัย สะอาด ปลอดภัย และใส่ใจผู้เข้ามารับการบริการให้มีประสิทธิภาพสูงสุด รวมทั้งการจัดหาดีไว้ต่างๆ ที่มีความทันสมัย มาใช้ในการให้บริการเช่น ระบบ IPD Paperless เครื่องให้บริการอัตโนมัติ เครื่องวัดความดันโลหิตอัตโนมัติ และเครื่องชั่งน้ำหนักอัตโนมัติ โดยส่งต่อข้อมูลเข้าระบบอัตโนมัติ เพียงใช้บัตรประชาชน และมีระบบการบริการแพทย์ทางไกลในการดูแลผู้ป่วยติดเตียง หรือไม่สามารถมารับบริการที่โรงพยาบาลได้ รวมทั้งมี Health Rider ช่วยบริการจัดส่งยาให้ผู้ป่วยที่บ้าน และมีจุดรับบริการลงทะเบียนยืนยันตัวตน Health ID และสื่อประชาสัมพันธ์ โครงการ 30 บาทรักษาทุกที่ และได้มีการดำเนินงานเชิงรุกในชุมชน ภายใต้โครงการพัฒนาศักยภาพหญิงตั้งครรภ์และหญิงหลังคลอด โดยมีการอบรมให้ความรู้หญิงตั้งครรภ์และหญิงหลังคลอดเรื่องการดูแลสุขภาพ และแจกชุดสื่อความรู้อาหาร และเครื่องดื่มในการดูแลสุขภาพ ทางโรงพยาบาลได้มีการดำเนินตามนโยบายสถานชีวาภิบาล กระทรวงสาธารณสุข โดยมีการจัดตั้งศูนย์ชีวาภิบาลในโรงพยาบาล และสถานชีวาภิบาลในชุมชน เพื่อเพิ่มคุณภาพชีวิตของผู้ป่วยที่ต้องการดูแลแบบพึ่งพิงและครอบครัว โดยเชื่อมโยงการดูแลตั้งแต่ในโรงพยาบาลจนถึงชุมชน นอกจากการบริการด้านทางการแพทย์แผนปัจจุบัน ยังมีการบริการด้านกายภาพบำบัด แพทย์แผนไทยและแพทย์ทางเลือก และใช้เครื่องมือการแพทย์ที่ทันสมัย มีประสิทธิภาพ สามารถรองรับผู้ป่วยที่เข้ามาใช้บริการได้อย่างครบครัน และฟื้นฟูสมรรถภาพร่างกาย เพื่อมุ่งหวังที่จะให้ผู้ป่วยกลับไปใช้ชีวิตได้ตามปกติมากที่สุด นอกจากนี้ยังมีการบริการทางแพทย์แผนไทย ซึ่งไม่ใช่เพื่อรักษาความเจ็บปวดเท่านั้น แต่ยังดีต่อสุขภาพ และสามารถรักษาโรค เพราะการนวดจะส่งผลโดยตรงต่อร่างกายและจิตใจ และยังมีการฝังเข็มครอบแก้ว โดยแพทย์แผนจีน ซึ่งเน้นการรักษาแบบองค์รวม โดยการปรับสมดุลในร่างกาย ซึ่งเป็นอีกทางเลือกหนึ่งของการรักษาให้แก่ผู้มารับบริการ และได้จัดตั้งมินิธัญญาลักษณ์ ซึ่งเป็นแม่ข่ายในการดูแลผู้ป่วย เพิ่มการเข้าถึงของผู้ป่วย ยาและสารเสพติด ลดความแออัดสำหรับผู้ป่วยที่เข้ารับการบำบัดรักษา และฟื้นฟูสมรรถภาพระยะยาว ในโรงพยาบาลเฉพาะทาง ทำให้เราสามารถเป็นส่วนหนึ่งในการแก้ไขปัญหายาเสพติด และพัฒนาคุณภาพชีวิต เพื่อให้สามารถอยู่ร่วมกันในสังคมได้อย่างปกติสุข เราได้ปรับเปลี่ยนตัวเองให้ก้าวทันกับวิถีของโลก และสุขภาวะของประชาชนในสังคม ตลอดช่วงเวลาอันยาวนานนี้ แต่สิ่งที่เรายังคงให้ความสำคัญมาเป็นอันดับแรกเสมอ คือคุณค่าชีวิตของผู้ป่วยทุกคน ด้วยพื้นฐานของความเชื่อ เราสามารถทำวันนี้ให้ดีกว่าเมื่อวาน และพรุ่งนี้ต้องดีกว่าวันนี้ อันเป็นความพยายามอย่างไม่มีที่สิ้นสุด ที่จะต้องพัฒนาองค์กรไปสู่ความสำเร็จ
ผลการประเมินพิจารณาและคัดเลือกต้นแบบการยกระดับบริการสุขภาพของหน่วยบริการในรูปแบบ SAP AWARD ของโรงพยาบาลท่าช้างจังหวัดสิงห์บุรี ระดับ SAP คือระดับ S คะแนนการประเมินตามเกณฑ์ 4 ด้านได้คะแนน 17 คะแนน คะแนนด้าน Service ได้คะแนน 15 คะแนน คะแนนด้าน Academic ได้คะแนน 10 คะแนน คะแนนด้าน Research ได้คะแนน 15 คะแนน คะแนนด้านนวัตกรรมและการใช้เทคโนโลยีได้คะแนน 20 คะแนน คะแนนด้านการจัดบริการเพื่อลดระยะเวลารอคอยได้คะแนน 6 คะแนน คะแนนการประเมินรวมได้ 83 คะแนน ข้อมูลการประเมินตามเกณฑ์ 4 ด้าน ด้านที่ 1 ด้านโครงสร้างพื้นฐาน มีจุดบริการผู้ป่วยนอกและอุบัติเหตุ มีหอผู้ป่วยใน มีที่พักของบุคลากร มีรถพยาบาล แผนกผู้ป่วยมีห้อง Negative Pressure Room และมีห้องเอ็กเรย์ ได้คะแนนรวม 10 คะแนน ข้อมูลการประเมินตามเกณฑ์ 4 ด้าน ด้านที่ 2 ด้านบริการ มีบริการสาขาหลักที่ไม่ซับซ้อนในการดูแลรักษา และมีงานวิจัยเผยแพร่ ได้คะแนนรวม 18 คะแนน ข้อมูลการประเมินตามเกณฑ์ 4 ด้าน ด้านที่ 2 ด้านบริการตามเกณฑ์การปรับระดับเป็นโรงพยาบาลชุมชนระดับ S ได้คะแนนรวม 22 คะแนน ข้อมูลการประเมินตามเกณฑ์ 4 ด้าน ด้านที่ 3 ด้านบุคลากรที่สอดรับกับบริการ ได้คะแนนรวม 19 คะแนน ข้อมูลการประเมินตามเกณฑ์ 4 ด้าน ด้านที่ 4 ด้านประสิทธิภาพการบริการตามข้อมูล CMI Sum Adjust RW Active Bed และ OP Visit ได้คะแนนรวม 28 คะแนน การประเมินตามเกณฑ์ด้าน Service หัวข้อการประเมินที่ 1 โครงสร้าง มีห้องน้ำและช่องทางพิเศษสำหรับผู้พิการ มีการแยกโซนผู้มารับบริการโรคติดเชื้อทางเดินหายใจและมีพื้นที่รอคอย มี Wi-Fi สำหรับผู้มารับบริการระหว่างรอ ได้คะแนนรวม 5 คะแนน การประเมินตามเกณฑ์ด้าน Service หัวข้อการประเมินที่ 2 เทคโนโลยี มีระบบบริหารจัดการการนัดหมายใน HIS มีการใช้เทคโนโลยี เพื่อจัดระบบคิว มีการใช้โปรแกรมในการจัดบริการส่งต่อ มีการใช้โปรแกรมในการบริหารจัดการเตียงผู้ป่วยใน ได้คะแนนรวม 5 คะแนน การประเมินตามเกณฑ์ด้าน service หัวข้อการประเมินที่ 3 สื่อช่องทางประชาสัมพันธ์ของโรงพยาบาล และช่องทางการประเมินความพึงพอใจของผู้มารับบริการได้คะแนนรวม 5 คะแนน การประเมินตามเกณฑ์ด้าน academic มีระดับศักยภาพมากกว่า 1 ระดับจากคะแนนประเมิน SAP ของโรงพยาบาลที่ประเมินไว้ในระดับ S ได้คะแนนรวม 10 คะแนน การประเมินตามเกณฑ์ด้าน research มีระดับศักยภาพมากกว่า 2 ระดับจากคะแนนประเมิน SAP ของโรงพยาบาลที่ประเมินไว้ในระดับ S ได้คะแนนรวม 15 คะแนน การประเมินตามเกณฑ์ด้านนวัตกรรมและการใช้เทคโนโลยี หัวข้อการประเมิน มีอุปกรณ์วัดสัญญาณชีพเป็นระบบดิจิทัล เชื่อมเข้ากับ HIS โรงพยาบาล มีใบรับรองแพทย์อิเล็กทรอนิกส์ มีใบรับรองแพทย์ดิจิทัล มีนวัตกรรมการใช้เทคโนโลยีสารสนเทศ มีระบบ telemedicine และระบบ Virtual Hospital ได้คะแนนรวม 20 คะแนน การประเมินตามเกณฑ์ด้านการจัดบริการเพื่อลดระยะเวลารอคอย หัวข้อการประเมิน มีระบบ telepharmacy หรือ Health Rider และระยะเวลารอคอยเคส ER ที่ต้อง admit ไม่เกิน 2 ชั่วโมง ได้คะแนนรวม 6 คะแนน